เอาละตอนนี้ทุกคนมาอีกละ
รวมตัว
มาครับทุกคนตอนนี้
ระวังยักษ์คำราม
แล้วซับไปไหนเนี่ยเฮ้ย ซับไม่มาช่วยกลางอะ
ยักษ์คำราม
แล้วซับมันไปไหนเนี่ยโอ้โห
เนี่ยเหรอ สิ่งที่เจ้าต้องการ
อุ้ย อือหือสตันโคตรเยอะเลย
First
นี่สวยเพื่อน
ยักษ์คำราม
An ally has been defeated.
สวยแล้วเพื่อนสวยแล้วเพื่อนทำดีแล้วทำดีแล้ว
ยักษ์คำราม เจ้าล่ะ ปรารถนาสิ่งใด อำนาจ ชื่อเสียง หรือเงินทอง
ไปนึงไปช่วยล่างกันไปช่วยล่างกันตอนนี้
ยักษ์คำราม
เฮ้ยถอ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 ย อุ้ยชิบหายแม่ง
ยักษ์คำราม
เฮ้ยซับไปไหนเนี่ยโอ้โห โอ้โหเพื่อน แล้วมันไปไหนกันเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ขอต้อนรับเข้าสู่ป่าแห่งจิตใจ
เหี้ยตายคนที่สองเลยเหี้ย
Dragon and Slayer have appeared.
เฮ้ยมันตีมังกรมันตีมังกร
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยมันตีมังกรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันตีมังกรนะ
Slayer has been defeated. Dragon has been
เฮ้ยล้ามังกรได้นะ โอ้เพื่อนก็ไม่ไล่มันเหลือเกินโอ้โห
ถูกโจมตี
เอาดินั่นน่ะเอาดิ
ยักษ์คำราม
อุ้ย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 เอาดิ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 
An enemy has been defeated.
กำลังไปหาเจ้า
You have been defeated.
เอาต่อดีเพื่อนต่อดีโอ้โหเอ้ยถอยเลยถอยถอย ถอย
Enemy double
ถอยเพื่อนอย่าเข้าถอย โอ้โห ถอยดีเพื่อน
An ally has been
ของเราถูกโจมตี ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
ชิบหายแล้วป้อมแตก เฮ้ยสวยนี่เอาได้ได้
Enemy.
โอ้แล้วมึงไปทำไมวะนะออฟโอ้โห ชิบหายแม่งตายดูครับ
An ally has been defeated.
ตายครับผม แล้วมึงไปทำไมเพื่อน ไอ้ซัด
ศัตรู ไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหโอ้โหก็ไปไล่มันเหลือเกินโอ้โหต้องไปทำไมวะนะ ที่กูไม่น่ามาเลยไอ้เหี้ย
Ally has been defeated.
ไปแล้วไอ้เหี้ย
Enemy double kill.
ไปเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไปแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาแหวนได้ปะน่ะ
เนี่ยเหรอ สิ่งที่เจ้าต้องการ
โอ้โหเฮ้ย
เจ้าล่ะ
โอ้โหโอ้โห
ปรารถนาสิ่งใด
ทำไมเนี่ย
อำนาจ ชื่อเสียง หรือเงินทอง ยักษ์คำราม ยักษ์คำราม ยักษ์คำราม
ไม่อยากเข้าที่เพื่อนเหลือเกิน ถอยเพื่อนถอยถอยถอย
ยักษ์คำราม รวมตัว จงอยู่ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถอยแล้วไอ้เหี้ย ถอยกันเลย
รวมตัว ต้องการกำลังเสริม ยักษ์คำราม ยักษ์คำราม
มันกดแม่งไปอย่างเงี้ย
ยักษ์คำราม ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาดิ จะกดแม่งอยู่แต่อย่างเงี้ย
ไม่มีสิ่งใดน่ากลัวกว่าจิตใจ
แล้วป่าไปไหนนี่ออบเจกต์ก็ไม่เอานี่โอ้โห ไปไหนวะนั่นอะ มันไปไหนวะนั่นอะเอา เอาดิ
ยักษ์คำราม
An enemy has been defeated.
โอ้ยเพื่อน อย่างนี้ก็ไม่ไม่ได้ตายกันนะ ตอนนี้ผมไม่เข้าเพราะว่าถ้าผมไม่เข้าผมก็ตายครับ แต่ถ้าผมเข้าผมก็ตายนะครับ
กลิ่นมนุษย์ ยักษ์คำราม
เฮ้ยไม่มีใครเคลียร์ล่างเลยเหรอวะ
ไป
ตอนนี้เคลียร์ล่างก่อนทุกคน โอเคไม่ต้องเคลียร์แล้วแล้วกูมาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยเอามันได้มันได้มันได้
ถอยก่อน
ถอยกันเพื่อนถอยกันเพื่อนถอยกันเพื่อน อย่ามาเข้าอย่ามาเข้า
ยักษ์คำราม ป้อมเลนกลางของเรา
โอ้ย อืมแม่งเอ้ยน่าจะกลับบ้าน
ขอโทษด้วย ใจใจเย็นๆ เราชนะได้เนอะ
แล้วมึงไปทำไมวะนะเพื่อนโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
เออมันตายโอ้มันตาย โอ้มันตายมันไม่ตายวะ ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ถอยก่อน เลือดเหลือน้อยแล้ว
มอบชีวิตที่เหลือเพื่อเธอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเพื่อนอย่าแหลมดิเฮ้ย
Your tower has
skill
ลืมลืม
been
ultimate
ลืมลืม
พร้อมแล้ว
destroyed.
ยักษ์คำราม รวมตัว เจ้าล่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อำนาจ
Enemy
อะไรวะน่ะมันเล่นอะไรวะน่ะ มันเล่นอะไรของมันน่ะ ทุกคน
Shut down.
เอาดิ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 แน่แน่แน่เอาดิเอาดิ
You have defeated an enemy. You have
โอ้โหแล้วก็ตายทิ้งกูนี่นะเพื่อนโอ้โห
Your tower has been destroyed.
ก็ตายทิ้งกูนี่นะเพื่อนโอ้โหชิบหาย โอ้โหเพื่อนซับก็ไม่ออกล้างมาโอ้โห จะบ้าตายแล้ว แล้วซับก็ไม่ออกล้างมาโอ้โห สภาพทีมแบบนี้ยังไงก็แพ้ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ป่าแห่ง
ยังไงก็แพ้นี่สภาพทีมอย่างนี้นี่ แล้วป้อมแม่งก็ไม่ดันกันสักลีนะเฮ้ย เนี่ยช่วย
ไม่มีสิ่งใดน่ากลัวไปกว่าจิตใจของ
โอ้โหไม่เอ้ยไม่ได้ดักได้ไงวะ
Enemy ultimate.
เอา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 แล้วมึงมาทำไมเนี่ยมึงมาทำไม
Double kill.
มึงมาทำไมเนี่ยเห็นกูตายแล้วมึงเข้ามาทำไมเนี่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your tower has been destroyed.
มึงมาทำไมเนี่ยเมื่อกี้โอ้โหเห็นกูตายก็เข้ามา เพื่อน
An enemy has been defeated.
ขอ ต้อนรับเข้าสู่ ป่าแห่งจิตใจ
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
โอ้โคตรควายเอมิลี่นี่แม่ง เห็นสองตัวก็ยังเข้าไปอยู่เนาะ เฮ้ยไม่มีใครกันบนอ่ะเฮ้ย อะไรวะน่ะอะไรอะไร
สิ่ง
เล่นอะไรมึงเนี่ยบัส
ต้องการ
มูหลาดแหลมมูหลาดแหลมเฮ้ย เฮ้ยมูหลาดแหลมมันนะเฮ้ย
Enemy has been defeated.
เฮ้ยนี่แหลมนี่แหลมนี่แหลมเนี่ยเข้ามาคนเดียวเนี่ย กลับบ้านกลับบ้านถอยกัน กลับบ้านเฮ้ยถอยเพื่อน ชิบหายพารากูใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเอมิลี่ตายไปกี่ตัวแล้ววะ
ยักษ์คำรามถอยก่อน
ถอยเพื่อนถอย
ยักษ์คำราม ป้อมในของเราถูกโจมตี ยักษ์คำราม
ถอยเพื่อนถอย
ของเราถูกโจมตี
ไม่มีสิ่งใดน่ากลัวไปกว่าจิตใจของมนุษย์
จงหยุด ยักษ์คำราม
มันก็เพแล้วทรงนี้มันเล่นอย่างเงี้ยทุกคน แม่งมันเล่นแบบเล่นกันแบบไม่เอาดาวไง
จงหยุด
ไปนึงไปนึงไปก่อน
จงหยุด ยักษ์คำราม
เฮ้ยเตรียมเอามันดิมันแหลมนั่นน่ะ
จงหยุด ยักษ์คำราม
เอาไม่ได้เว้ย
เจ้าล่ะ ปรารถนาสิ่งใด
skill ultimate พร้อมแล้ว
เอามันไม่ได้วะ
เงินทอง
ชิบหายเอ้ยทุกคน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ถอยถอยเพื่อนเพื่อน ถอยเพื่อนถอยถอยถอยอย่าเข้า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 ถอย
ยักษ์คำราม ยักษ์คำราม ยักษ์คำรามป้อมในของเราถูกโจมตี
เล่นอย่างงี้โอ้โหเอมิลี่ตายไปหกตัวเนี่ย เฮ้ย
ป้อมในของเราโจมตี
Destroyed. You have been
โอ้โหยังโดนอยู่
Enemy double kill.
โอ้โห ขึ้นมากันเลยเพื่
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อน
An ally has been defeated.
ไปกันบ้านไว้กันบ้านไว้กันบ้านกันบ้าน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บ้านเพื่อนบ้านบ้าน
An ally has been defeated. Ultimate.
ของเรา
Kill.
เอ๊ะ